สวัสดีครับ พบกับผมเสือโอ๋อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ นี่ครับ เราได้กล่องพัสดุมาแล้วนะครับ ที่เราสั่งซื้อมาจากเพจทางการเกษตรแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ชึบ เมล็ดพลับช็อคโกแล็ตนะครับ ที่เราสั่งซื้อมาในราคา สี่เมล็ดหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราสั่งซื้อมาทั้งหมดแปดเมล็ดนะครับ นี่เลยครับ ผู้ส่งนะครับ เราซื้อมาจากร้าน กินไอน่านบ้านพันไม้แปลกนะครับ จากจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะครับ หมกขุยมะพร้าวมาอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารากงอกหรือยัง ถ้ายังไม่ลอกงอกเราก็ต้อง อบไว้ต่อไปนะครับ โอ้โห รากงอกแล้วครับ เม็ดเขาเล็กมากเลยนะครับ แต่รากก็งอกดีแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม แปดเมล็ดนะครับ มีเมล็ดที่งอกแล้ว สี่เมล็ดนะครับ นี่ครับเมล็ดที่งอกแล้วนะครับสี่เมล็ด และเมล็ดที่ยังไม่ไม่งอกนะครับสี่เมล็ด หรือยังงอกไม่ดีครับสี่เมล็ดเดี๋ยวเราจะอันนี้เราก็จะชำขุยมะพร้าวไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ ส่วนอันนี้ที่งอกแล้วเราก็สามารถนำไป เพาะได้เลยนะครับ เราก็หมกขุยมะพร้าวไว้เช่นเดิมนะครับ รัดปากถุงให้แน่น ไม่น่าจะเกิน สามสี่ วันครับเดี๋ยวก็งอก เหมือนกันครับ โอเคไม่รั่วครับใช้ได้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาเพาะกันครับ วัสดุเพาะของเราก็ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ มี ขุยมะพร้าวเก่าที่เราหมักเอาไว้นานแล้วนะครับ ที่เรา หมักผสมน้ำยาเร่งราก ครับ กับดิน ดินอันนี้ก็จะเป็นดินในไร่เราเนี่ยครับ ดินขุยไผ่ใต้ต้นไผ่เราเนี่ยนะครับ เราก็เอามาผสมกันในอัตราส่วน ดินสองส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะครับ เราก็เอามาผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ก็อาจจะมีรากไผ่ติดมาบ้างครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่ครับ เราก็จะเอามา เพาะกันในแก้วน้ำนี่แหละครับ เราก็ตัดตูด ให้น้ำสามารถระบายออกได้นะครับ จะตัดหนึ่งรูสองรูสามรูก็ได้นะครับ แล้วก็กรอกดินใส่ลงไปเลย กดให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็นำเมล็ดนะครับ นิ้วจิ้มนิดนึง วางลงไปเลยครับ แต่อย่ากบเมล็ดมิดนะครับ นี่ครับ ให้เหลือเมล็ดเอาไว้บ้างนะครับ ป้องกันเมล็ดเน่าครับ นี่ครับ กดลงไป แบบนี้นะครับ ครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำฝา มาปิดครอบไปได้เลยครับ เพื่อป้องกัน ศัตรูจะมาลักกินเมล็ดของเรานะครับ อย่างเช่นกระรอกกระแต หรือหนูครับ เราก็ป้องกันไว้ก่อนแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ทั้งสี่เมล็ดหรือสี่ อันเนี่ยครับ เราก็นำมา ไว้ใน กระถางขนาดสิบนิ้วของเรานะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำมาอนุบาลไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะครับ แล้วเราก็มารอดูกันต่อไปว่าอีกกี่วันนะครับ จะแตกรากออกมา ส่วนนี้นะครับ คือต้นพลับช็อกโกแลต ที่เรา เพาะเอาไว้ ได้ประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ย้ายลงถุง หกนิ้วกันนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆที่รักในการทำการเกษตรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ